อย่าคิดนาน อย่าคิดนาน ทำบุญกับกฟผเห็นผลชาตินี้บาปบุญเดี๋ยวนี้มันออนไลน์ครับแป๊บเดียวเข้าถึงตัวเลยเปิดเบอร์โหมด สี่จี เอาไว้เปิด สี่จี เอาไว้ ซื้อตั๋วเลยครับช่วงนี้นาทีทองห้าใบร้อยเดียว ไม่มีแล้วใบละยี่สิบถ้าซื้อปีก ถ้าซื้อเหมาห้าใบเราขายร้อยเดียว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 อ่าล้วงกระเป๋าแล้วพี่ผมดูโหเฮงแล้วพี่มีโชคแน่นอนดูดวงแล้วพี่ควักมาแบงค์ร้อยซื้อเลยห้าใบให้แฟนอีกห้าใบรวมแล้วสองร้อยสบายใจเดินเข้าไปในซุ้มกฟผจับฉลากได้จักรยานสองคันเลย ลองดูครับลองดูอย่าเชื่อที่ผมพูดไม่ต้องมาเชื่อฉันจะหลงไปเชื่อใครฉันนี้ไม่ใช่ใครเราไปร้องไงต่อไม่รู้ ลองดูมาลองดูเองถึงจะรู้ ไม่งั้นเดี๋ยวจะคุยกับใครไม่รู้เรื่องว่าเอ๊ะมางานกาชาดไม่เห็นเจอบูธกฟผเลยเอ๊ะบูธกฟผเขามีอะไรกันนะ วันนี้หกโมงครึ่งพบกับเอ๊ะจิรากรครับหน้ากากอะไรวะ อีกาดำ หน้ากากอีกาดำมาแน่นอนหกโมงครึ่งที่บูธกฟผ.